สุวรรณหงส์ ทรงผู้หอย งามชดช้อยลอยลัง สิง
จุดกำเนิดแหล่งที่มาของเทียร่าอัญมณีล้ำค่าที่โดดเด่นเป็นสง่า ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มงกุฎสร้อยพระสออันงดงามนี้แท้จริงแล้วมีต้นกำเนิดมาจากที่นี่นั่นเอง บทความต่อไปมีคือเรื่องจริงข้อมูลจริง จากแหล่งผู้ผลิตและเรื่องเล่าที่ได้จดบันทึกไว้ของหม่อมเจ้าวิภาวดีรังสิต ความมีอยู่ว่า ครั้งหนึ่งในปีพุทธศักราช 2510 ในการนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เสด็จเยือนสหรัฐอเมริกาและแคนาดาอย่างเป็นทางการ สมเด็จได้ทรงพระราชนิพนธ์บันทึกเกี่ยวกับเครื่องประดับเพชรชิ้นใหญ่ ที่ทรงใส่ในงานสำคัญต่างๆไว้ในบทความในหัวข้อเรื่อง ความทรงจำในการตามเสด็จทางราชการตอนหนึ่งว่า คืนนั้น ข้าพเจ้าได้สวมสร้อยพระสอเพชรซึ่งเป็นของเก่าของสมเด็จพระพันปีหลวง ทำให้ชาวอเมริกันกังขาว่าประเทศเล็กๆในเอเชียร่ำรวยขนาดที่พระราชินีจะทรงใช้เงินฟุ่มเฟือยซื้อเครื่องเพชรแบบนั้นได้เชียวหรือ ในงานเลี้ยงครั้งหนึ่ง แขกคนสำคัญคนหนึ่งในงาน กล่าวถามหม่อมเจ้าวิภาวดีรังสิต นางสนองพระโอษฐ์ว่า เอาสร้อยพระสอที่พระราชินีของท่านทรงอยู่นั้นคงเพิ่งซื้อใหม่จากปารีสกระมัง หม่อมเจ้าวิภาวดีทรงตอบกลับไปว่า เอ๊ะนี่ท่านไม่รู้หรอกหรือว่า เมืองไทยของฉันมีอายุมากกว่า 700-800 ปีแล้ว พระราชวงศ์จักรีก็มีมาตั้งเกือบ2 ศตวรรษ เราจึงมีเครื่องเพชรประจำพระราชวงศ์บ้าง ไม่เห็นจะต้องซื้อของใหม่ราคาแพงมาใช้เลย คำกล่าวของหม่อมเจ้าวิภาวดีรังสิตที่ตอบกลับแขกคนนั้นคงไม่ผิดนะ เพราะหนึ่งในหนังสือ Van Cleef and Arpels ที่เขียนโดยวินเซนต์เมแลน เปิดเผยถึงเครื่องประดับราชวงศ์ไทย ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ โดยพูดถึงหนึ่งในคอลเลกชันของ Van Cleef and Arpels ที่สวยที่สุดในโลกของราชวงศ์ไทย ว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงเทียร่าหรือรัดเกศาแบบลวดลายไทย ที่สามารถปรับเปลี่ยนและสามารถถอดเป็นสร้อยพระศอและสร้อยข้อพระหัตถ์ขณะเดินลงจากพระราชวังในกรุงเอเธน เพื่อเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส สมเด็จพระราชาธิบดีคอนสแตนตินที่2แห่งกรีซ และเจ้าหญิงแอนมารีแห่งเดนมาร์กณกรุงเอเธนราชอาณาจักรกรีซ โดยทรงฉลองชุดราตรีจากเบลแมงและทรงสร้อยพระศอลวดลายโรโกโกแฉกแหลมตลอดองค์ ประยุกต์จากแฟรงค์เทียร่า ซึ่งทั้งสององค์ล้วนเป็นผลงานฝีมือของช่างเมซงจากแวนคลีฟแอนด์อาร์เปล จากข้อมูลของเครื่องประดับจากแวนคลีฟแอนด์อาร์เปลของราชวงศ์ไทย เริ่มขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 จากสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และเจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับลดาวัลย์ โดยอ้างถึงเครื่องประดับของราชวงศ์จักรี ได้เริ่มสะสมอย่างจริงจังและมีการดีไซน์ที่สมัยใหม่ขึ้น มาจากสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ถือว่าเป็นยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทย การแต่งพระองค์ของเจ้านายสตรีตอนต้นรัชกาล ทรงสร้อยสังวาลปั้นเหน่งทองหัวเพชร กำไลแหวนสร้อยข้อมือ ส่วนปลายรัชกาลเจ้านายสตรีทรงแฟชั่นแบบยุโรปประยุกต์ กล่าวคือฉลองพระองค์แขนหมูแฮมกับโจงกระเบน ทรงสร้อยไข่มุกหลายหลายเส้น เข็มกลัด สะพายผ้าแพร ถุงพระบาทลวดลายปัก ฉลองพระบาทส้นสูง อย่างที่ทราบกันว่ารัชกาลที่ 5 ได้เสด็จประพาสยุโรปถึง2ครั้ง ในช่วงปีพุทธศักราช 2440 และพุทธศักราช 2450 และได้ทรงซื้อเครื่องประดับอัญมณีจากช่างผู้ผลิตเครื่องประดับอันมีชื่อเสียงของยุโรปทั้งคาเทีย เจอราร์ด ทิฟฟานี และแวนคลีฟแอนด์อาร์เปลที่เป็นที่นิยมสุดๆในยุคนั้นรวมอยู่ในนั้น เพื่อพระราชทานให้แก่สมเด็จพระนางเจ้า เจ้าจอมต่างๆ และพระราชธิดามากมายของพระองค์ และเครื่องประดับเหล่านั้น ปัจจุบันได้ตกทอดเป็นพระราชมรดก ของทายาทจนถึงปัจจุบัน รวมถึงเครื่องเพชรชิ้นใหญ่อันงดงามล้ำค่าของราชวงศ์ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงนำพระราชมรดกเหล่านั้น มาทรงฉลองเวียนใส่ให้พบเห็นกันอยู่บ่อยๆเมื่อเสด็จเยือนต่างประเทศ หรือเสด็จออกสู่มหาสมาคม เครื่องประดับอันงดงามล้ำค่าเหล่านั้นล้วนมาจากที่นี่แทบทั้งสิ้น สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีพระราชธิดา ทรงรัดเกล้าเพชร และทรงสร้อยพระศอเพชรแบบเทียร่าซึ่งสามารถแปลงเป็นศิราภรณ์ได้ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา ทรงรัดเกล้าเพชร และทรงสร้อยพระศอเพชรบุษราคัม เป็นพระราชมรดกจากสมเด็จพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวี ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงยกให้กับสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีพระราชธิดา โดยรัดเกล้าเพชรและเทียร่าสร้อยพระศอทั้งสองเซตนี้เป็นของแบรนด์แวนคลีฟแอนด์อาร์เปล เป็นพระราชมรดกของสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งถือเป็นหนึ่งในพระราชมรดกประจำพระราชวงศ์ โดยแต่เดิมเทียร่าเพชรของแวนคลีฟแอนด์อาร์เปลองค์นี้ รัชกาลที่ 5 ทรงพระราชทานแก่เจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับลดาวัลย์ เจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับลดาวัลย์ ทรงสร้อยพระศอเพชรแบบเทียร่าจากแวนคลีฟแอนด์อาร์เปล สร้อยพระศอองค์นี้คาดการว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 5 ทรงพระราชทานให้แก่เจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับลดาวัลย์ เมื่อครั้งเสด็จกลับมาจากประพาสยุโรปหนที่สอง และสร้อยพระศอองค์นี้เจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับลดาวัลย์ ทรงถวายคืนพระราชสำนักหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 5 ทรงสวรรคต โดยครั้งแรกเข้าถวายคืนโดยตรงต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 6 แต่พระองค์ไม่ทรงรับคืนโดยเห็นว่าพระบิดาของพระองค์ ได้ทรงพระราชทานให้แก่เจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับด้วยความเต็มใจและถูกต้อง แต่กระนั้นแล้วเจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับ ก็ไม่ได้ละความพยายามเพราะไม่อยากให้ใครติฉินนินทาท่านได้ เนื่องในขณะนั้นมีคนภายในหลายก๊กหลายเหล่า พยายามว่าร้ายและดูแคลนท่านเจ้าจอม ว่าขโมยเครื่องประดับบ้าง จะเอาเครื่องประดับไปขายบ้าง คำกล่าวว่าร้ายต่างๆนานานั้นทำให้เจ้าจอมสดับ ตั้งใจจะถวายเครื่องประดับทั้งหมดคืนเพื่อให้พ้นจากมลทิน ในเมื่อพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวไม่ทรงรับคืน เจ้าจอมจึงได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อถวายพระราชสมบัติและเครื่องประดับอีกหลายสำรับ ที่ทรงเคยได้รับพระเมตตาพระราชทานมาจากในหลวงรัชกาลที่ 5 และในครั้งนั้นสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชชนนีพันปีหลวง ก็ทรงพระเมตตารับเครื่องประดับอันล้ำค่าเหล่านั้นจากเจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับไว้ ความโดดเด่นของรัดเกล้าเพชรของแวนคลีฟแอนด์อาเปลนี้ มีความเปล่งประกายรัศมีเป็นแฉกแหลมตลอดองค์ที่เรียกกันว่าแฟรงค์เทียร่า เป็นผลงานฝีมือช่างของเมซงแวนคลีฟแอนด์อาเปล ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนเป็นสร้อยพระศอโดยจะเห็นได้จากเจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับลดาวัลย์ ที่ทรงใช้เป็นสร้อยพระศอในขณะนั้นหรือสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 ทรงรัดพระเกศาสไตล์แบนโด คาดพระนลาฏ ตามแบบแฟชั่นแกสบี้ที่นิยมกันในยุค 1920 แต่ที่เห็นเด่นชัดคงจะเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ที่พระองค์ได้ทรงรัดพระเกศาองค์นี้ออกงานบ่อยครั้ง และทรงนำมาดัดแปลงกับทั้งชุดไทยและชุดตะวันออก ทั้งคาดพระนลาฏ คาดพระจุฑามาศ คาดพระเกศา และทรงใช้เป็นสร้อยพระศอเช่นกัน 9 องค์นี้ ถือว่าเป็นเครื่องเพชรประจำราชวงศ์จักรีจากแวนคลีฟแอนด์อาเปล รัดเกล้าองค์นี้เป็นรัดเกล้าเพชรลวดลายไทยที่สามารถถอดเป็นสร้อยพระศอและสร้อยข้อพระหัตถ์ได้ นับว่าเป็นอีกหนึ่งองค์ที่มีความวิจิตรงดงามและมีเทคนิคการทำที่แยบยล โดยใช้เทคนิคฝังเพชรขึ้นตัวเรือนแบบซ่อนหนามเตย ใช้ลูกเล่นการฝังอัญมณีบดบังหนามเตยโลหะบนตัวเรือน เพื่ออวดความงามของรัตนชาติเพชรบุษราคำ โดยองค์นี้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงใช้ในการพระราชพิธีสำคัญสำคัญหลายครั้ง รวมทั้งในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศต่างๆในแถบยุโรปในช่วงต้นรัชกาลที่ 9 อีกด้วย เครื่องเพชรเหล่านี้ล้วนเป็นพระราชมรดกประจำราชวงศ์จักรี เป็นเครื่องประดับอัญมณีจากช่างผู้ผลิตเครื่องประดับอันมีชื่อของยุโรปแทบทั้งสิ้น สมัยนั้นสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงโปรดปรานเครื่องเพชรมาก ทำให้ทรงมีเครื่องเพชรมากกว่าทางสายของสมเด็จพระศรีสวรินทราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้า ดังนั้นทรงมีพระราชมรดกเครื่องเพชรจากร้านจิวเวลรี่ชื่อดังของยุโรปอยู่มากมายหลายชุดที่งดงามล้ำค่าควรเมือง มีอยู่หลายชิ้นที่เป็นชิ้นใหญ่ที่พระราชินีทรงเมื่อออกสู่มหาสมาคม เล่ากันว่าเวลาจะทรงใช้ ข้าหลวงต้องเชิญมาเป็นถาดให้ทรงเลือก แต่ปลายพระชนชีพก็ไม่ได้สนพระราชหฤทัยเท่าใดนัก ทรงเป็นชิ้นเล็กๆพวกเข็มกลัดพระนาม ภายหลังเสด็จสวรรคตเครื่องอาภรณ์ล้ำค่าเหล่านี้รัชกาลที่ 6 ยังไม่ได้ทรงแบ่งให้กับบรรดาพระทายาท ทรงเก็บไว้เป็นกองกลางผู้ใดจะใช้ก็พระราชทานยืมชั่วครั้งคราว ทำให้ตกทอดต่อกันมาถึงสมัยรัชกาลที่ 7 เมื่อพระองค์เสด็จออกนอกประเทศ ได้ทรงนำบางส่วนติดพระองค์ไปด้วย โดยเฉพาะเครื่องประดับชุดมรกตล้ำค่าที่ทรงขายต่อให้ร้านคาเทียไปภายหลัง เพื่อพยุงพระเกียรติยศและดำรงพระชนชีพ เนื่องจากทางคณะราษฎรได้สั่งอายัดพระราชทรัพย์ในประเทศไทย แต่บางส่วนก็ยังคงเก็บรักษาไว้ในพระบรมมหาราชวังบนพระที่นั่งไพศาลทักษิณ บางคนอาจสงสัยว่าทำไมมงกุฎเพชรของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ที่เป็นพระราชมรดกตกทอดของราชวงศ์ไทยนั้นช่างเหมือนหรือคล้ายควีนต่างประเทศหลายๆพระองค์ คำตอบคือ มงกุฎเหล่านั้นที่เหมือนกันล้วนผลิตมาจากแวนคลีฟแอนด์อาร์เปล ไม่เพียงแต่คอลเลกชันมงกุฎเท่านั้นที่คล้ายคลึงกัน แต่ยังมีสร้อยพระศอสร้อยพระกรและเครื่องประดับอัญมณีอีกมากมายที่โดดเด่นและคล้ายคลึงกัน แวนคลีฟแอนด์อาร์เปลมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีความล้ำสมัยเก๋ไก๋มีความเป็น princess เป็นอัญมณีที่มีความสดใสหวานซ่อนเปรี้ยว มีความละมุนอ่อนช้อยงดงามอยู่ในตัว เป็นแบรนด์ที่ราชวงศ์ต่างๆในยุคนั้นให้ความนิยมไม่แพ้คาเทียหรือเจอราร์ด นอกจากราชวงศ์ต่างๆจะนิยมแล้ว ยังมีบุคคลที่มีชื่อเสียงของโลกอีกมากมายที่นิยมดีไซน์ที่มีเสน่ห์ของแวนคลีฟแอนด์อาร์เปล แม้กระทั่งบุคคลชั้นสูงในประเทศไทยบางท่านก็มีเครื่องประดับคอลเลกชันนี้ของแวนคลีฟแอนด์อาร์เปล ที่ทรงคล้ายคลึงกับของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์แต่เรือนเล็กกว่า นั่นก็คือตระกูลบริพัตร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจุไรรัตน์สิริมาน พระธิดาในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิจ กับหม่อมเจ้าประสงค์สมบริพัตร ซึ่งคาดว่าเป็นพระราชมรดกตกทอดมาจาก สมเด็จพระปิตุฉาเจ้าสุขุมานมารศรีพระอัครราชเทวีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 5 อย่างที่เกริ่นไปข้างต้น ว่าเครื่องประดับคอลเลกชันที่เก๋ไก๋นี้ได้รับอิทธิพลมาจากทางยุโรป และครั้งเมื่อรัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสยุโรปถึง2 ครั้งนั้น พระองค์ได้สั่งผลิตเครื่องประดับอัญมณีมากมายกับช่างแบรนด์ชั้นนำระดับโลกที่เป็นที่นิยมของราชวงศ์ต่างๆในขณะนั้น เพื่อนำกลับมาพระราชทานให้กับ สมเด็จพระนางเจ้า พระชายา เจ้าจอมต่างๆ และบุตรพระราชธิดาอันมากมายของพระองค์ และทั้งหมดนี้คือข้อมูลจากหนังสือ Van Cleef and Arpels ที่บอกเล่าเรื่องราวเครื่องประดับบางส่วนที่ผลิตโดย Van Cleef and Arpels ของราชวงศ์ไทยและของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง รวมถึงการบันทึกของหม่อมเจ้าวิภาวดีรังสิตในพระราชนิพนธ์ของสมเด็จ เรื่องความทรงจำในการตามเสด็จทางราชการ และหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอในครั้งต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ